สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน เป็นไงบ้างครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มีดราม่ามากมายครับ เกี่ยวกับน้องดำคนสวย น้องดำคนดีของแม่ๆทั้งหลาย เป็นไงครับ วันนี้ความจริงมาปรากฏขึ้นมาเราเห็น 900,000นะครับ กับสาวผมแดงที่เสียเงินให้กับน้องดำอ่ะสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นนิทานนะครับ กดหัวใจมา3ดวง แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันในวันนี้กับนิทานเรื่องนี้ครับ FC ครับล่าสุดนะครับนะ ดำนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับนะ ก็ได้มีการฝากบอก บุรันมาว่าไม่ถึง 900,000แค่ 200,000เอาเถอะครับ มันจะ 200,000หรือ 900,000ผมไม่ได้มาซีเรียสแต่วันนี้ความจริงมันเปิดขึ้นมาให้เราเห็นแล้วว่า ดำในนิทานเรื่องนี้คือนักตบทรัพย์มืออาชีพเลย นักต้มตุ๋นครับ ต้มตุ๋นยาจีน ผมต้องบอก FC ตามนี้ว่าการขบวนการแบบนี้ทุกท่าน เราเห็นมาหลายคนนะครับ FC หลายคนนะครับ ไม่ใช่แค่คนสองคน ซึ่งขบวนการการของเงิน ขบวนการการดูดเงิน ขบวนการการตบทรัพย์ แบบนี้นะครับนะมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนนะครับ ตอนนี้ก็ยังหลงเป็นเหยื่ออยู่นะครับ ก็ยังหลงเป็นเหยื่ออยู่อย่างพี่แนนซี่ครับพี่แนนซี่ในนิทานเรื่องนี้นะครับ นี่ผมก็ น่าเป็นห่วงอีกคนหนึ่ง เพราะตอนนี้นะครับโดนน้องดำคนงามในนิทานเรื่องนี้ กำลังดูดซับกำลังจะหลอกล่อให้ออกรถ นะครับกำลังจะหลอกล่อให้ออกรถ ผมเลยห่วง FC คนนี้มากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ห่วง เพราะว่าดูอย่างสาวผมแดงนี่ครับ ให้กระเป๋า ให้นาฬิกาเรือนละหลายแสน ให้เงินให้ทองซื้อของมาเต็มบ้าน ของก็ไม่ได้ใช้อะไรไม่ใช้ของเต็มบ้านไปหมดเลย แต่ก็ต้องซื้อด้วยความที่รักเอ็นดู เมตตา แต่สิ่งที่สาวผมแดงเมตตาให้กับถูกบูหลัน เอาไปย่ำยี เอาไปดูถูกน้ำใจ ที่เขาเคยให้ และดำ ไม่เคยคิดที่จะห้าม นะครับ ไม่เคยคิดที่จะห้ามบูหลัน ว่าให้ขอได้ไหมอย่างน้อยเขาก็มีพระคุณกับหนู ดำแซะต้องห้ามบูหลันนะครับ ถ้ายังไม่ห้ามเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่างานนี้เละ เห็นไหมครับท่านวันนี้ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลนั่นคือเรื่องจริงนะครับ นั่นคือเรื่องจริงในนิทานนะครับทุกท่านเพราะฉะนั้น ผมยังห่วง FC หลายคนนะครับ มากๆเลย นะครับ ดูดิครับทุกท่านเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเป็นไงครับตอนนี้ เละตุ้มเป๊ะ ดำก็ไม่กล้าออกมาพูดอะไรแล้ว ไม่กล้าครับไม่กล้าเลย ไม่กล้าที่จะออกมาพูดเรื่องราวความจริงที่มันเกิดขึ้น ชี้แจงให้กับ FC ตัวเองได้ฟังเลย เพราะนั่นมันคือเรื่องจริงนะครับนะ มันคือเรื่องจริงนะครับ ดำเลยไม่กล้าเอามาตอบโต้ถ้าดำตอบโต้ปุ๊บจระเข้ตบหลักฐานอีก เอามาตอบโต้สิถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะก็ให้น้องดำเอามาตอบโต้หน่อยสิ เอามาชี้แจงก็ได้แต่นี่ไม่กล้าชี้แจงครับ ดำแจ๊ะไม่กล้าชี้แจง เพราะอะไรเพราะรู้ว่าตัวเองอ่ะ เสียท่าเข้าแล้ว ตัวเองพลาดเข้าแล้ว และพลาดครั้งนี้เป็นการพลาดครั้งยิ่งใหญ่ เสียผู้ใหญ่ใจดีไปทั้งสองคน และช่อง YouTube อีกหนึ่งช่อง ก็คือช่องปรากฏ ในนิทานเรื่องนี้ นะครับ ทุกคนปกป้อง สุดลิ่มทิ่มประตู ทุกคนลงทุน ให้เงินคนนู้นให้เงินคนนี้ เพื่อที่จะไปร้องเรียนนั่นช่วยมันทุกอย่าง แต่สุดท้ายดูสิ่งที่เขาได้ครับ อีบุรัดออกมาด่าเขา นะครับ ถ้าวันนี้นะครับบุหลันไม่ด่าเขาเนี่ยเขาจะไม่อะไรเลย นะครับ ถ้าวันนี้บุหลันไม่อะไรเขาเขาจะไม่อะไร กับเลย แต่วันนี้เรื่องราวทุกอย่างมันจะเริ่มบานปลายขึ้นแล้วครับผมจะบอกท่านว่า ชักเริ่มบานปลายแล้วนะครับ ชักเริ่มบานปลายแล้ว ตอนนี้ครับอีดำก็เงียบหายครับ ไม่กล้าออกมาพูด แต่กลับให้อีแม่นอกไส้เอาไปพูด แบบผิดๆว่า เงินทั้งหมดแค่200,000ที่ พี่ผมแดงให้มา ไม่ถึง900,000ลองไปคิดพิจารณาดูนะดำ นาฬิกาเรือนเท่าไหร่ กระเป๋าใบเท่าไหร่ เงินทองที่ให้อีกไปกินข้าวซื้อของ ซื้อมาก็เอามาแจกเต็มบ้านไปหมด เป็นเงินเท่าไหร่ อย่าเป็นคนเนรคุณคนสิ มึงต้องห้ามให้บุหลันไปด่าเขาได้แล้ว มึงทำได้ไหมล่ะ นี่คือการตอบแทนน้ำใจของครั้งสุดท้าย แต่มึงก็ไม่ทำหรอกนิสัยสันดานมึงคือเป็นคนที่ไม่ยอมคน เล่ห์เหลี่ยมมึงเยอะมากๆนี่คือกระบวนการการตบทรัพย์ มิจฉาชีพตัวแม่ในนิทานเรื่องนี้ นะครับเตือนภัยสังคมครับคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากๆครับ ในนิทานเรื่องนี้ว่า ในคดีนี้นะครับที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย นะครับ มันเป็นการเอาลูกเนี่ย เข้ามาหากิน เอาลูกเข้ามาบังหน้า เอาความสงสารกับการที่เสียตุ๊กตาไปเอามาบังหน้า เพื่อขอเงิน นะครับ ทีนี้ใครสิครับ ผมจึงนำเรียนสิว่า ผู้อยู่นี้ต้องโดนตรวจสอบสรรพากร ถ้าโดนตรวจสอบสรรพากรปุ๊บ ผมจะรอดูที่ว่าแนนซี่เนี่ยจะช่วยไหม จะช่วยเหมือนที่สาวผมแดงช่วยไหม แนนซี่ครับ คุณถอยได้คุณถอยนะครับ คุณเอาเงินไปทำบุญกับหมากับแมว กับคนเร่ร่อน จะดีฝ่ามาให้คนแบบนี้ คุณเห็นตัวอย่างหรือยังครับ พี่รอเรือกับไทเกอร์ นี่มาสาวผมแดง กับสโลโต อีกสองคน แต่ละคนกระเป๋าหนักทั้งนั้น แต่ละคนมีเงินทั้งนั้น หมดกันหลักแสนหลักล้านทั้งนั้น นะครับ แนนซี่ครับ นี่ของคุณแค่เริ่มต้น ไอ้ความคิดที่จะออกรถเก๋งให้กับสะดุ้งหยุดได้หยุดซะ นะครับ ก็แล้วแต่คุณครับ ผมเตือนคุณแล้ว คุณไม่ฟังแล้วแต่คุณ นะครับ มันเป็นเงินของคุณผมเข้าใจ มันเป็นเงินของคุณผมเข้าใจ สุดท้ายโดนมาก็อย่ามาครวญคราง อย่ามาอดควร เพื่อให้คนนู้นแฉคนนี้แฉไม่เอา นะครับ ทีนี้ครับผู้หญิงคนนี้ครับดำแจ๊ะในนิทานเรื่องนี้ ปิดตำนานจริงๆครับ ปิดตำนานจริงๆมันจบแล้วครับนาย ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ไม่มีกับผู้หญิงคนนี้แล้ว นะครับ เพราะผู้หญิงนี้ไม่เคยพูดความจริงแม้กระทั่งเงิน 1,000 เขาให้มา 2,000 ยังหลอกว่า 1,000 คนดีนะครับ แบบนี้คนดีนะครับ ลองคิดพิจารณากันดูนะครับทุกท่าน วันนี้ครับคลิปนี้เป็นนิทานที่เตือนภัยสังคมได้อย่างดีเลยว่าจะตกนะครับ เป็นเหยื่อกับมิจฉาชีพตัวแม่ตัวหนึ่งในนิทานเรื่องนี้ วันนี้ครับนิทานเรื่องนี้ เป็นนิทานที่ มีประโยชน์มากๆครับ